กราบสวัสดีและสวัสดีพี่น้องเมื่อสมุสุคุณยินดีต้อนรับสู่ช่องน้องสมใจคือเก่าพี่น้อง พี่น้องมื้อนี้น้องใจจะจะล้างหน้าเด้อพี่น้องตื่นแต่เช้ามื้อนี้ตื่นสวยพี่น้องเดินทางแต่เมื่อวานนี้เมื่อยพี่น้องก็เลยตื่นสวยพี่น้องก็น้องบิดนี่พี่น้อง เดี๋ยวไปล้างหน้าพี่น้องไป ไป น้องบิดเอาพี่น้องเนาะ สวัสดีน้องบิด
สวัสดี
สวัสดีเนาะไปพี่น้องล้างล้างหน้า พี่น้องน้องบิดเอาไม้ไม้เท้าพี่น้อง
ล้างหน้าอยู่ห้องน้ำ
เอามีห้องน้ำ โอ้พี่น้องมีห้องน้ำ
ไปห้องมะนาว
ปาด ไพ่เห็ดเขาไพ่เห็ดให้ห้องน้ำผู้ใหญ่ใจดีบ่ เอ้ยแล้วก็ใจเพิ่นหลายๆเด้อที่นำนำให้น้องสนใจ
มีคนอาบอยู่ข้างในเนาะ
ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้อง เฮือนเฮ็ดใหม่อีกแล้วพี่น้อง สนใจบ่ฮู้เลยเด้อพี่น้อง ไออยู่ในห้องน้ำน่ะ
หายนี่อะไรมาเกิด
นางใบพี่น้อง ไออยู่ในห้องน้ำ
น้องไว้ล้างหน้าคือเก่าเนาะ น้องไว้
โอ้ยบ่ปากบ่จ่าเลย
นี่เนาะน้องนางไว้ นางไว้ก็
ให้เพิ่นอาบก่อนอาบปิดเลยปิดเลย
นางไว้ฟังเพลงเลยเนาะ
อาบก่อนอาบก่อน อาบก่อนไปไปพี่น้อง นี่นางใบอาบน้ำเรียบร้อยเลยพี่น้องนี่
ไปล้างหน้าเนาะ
ตาน้องสมใจกับน้องบิดแหละ เห็นดีได้น้องบิดถึกน้ำไม่ตีนนะ อย่าให้มันถึกน้ำเด้อ
ล้างหน้าเนาะเออพี่น้อง
อย่าให้มันถึกน้ำนะบิด
เลย
เออ
กลับมาเอาเนาะใส่ต้นซัก
เออเขาบอกใส่โทรศัพท์พี่น้อง นะพี่น้องเอ้ย เสียงกับประตูยามันพี่น้องเนาะเสียงละเอียดพี่น้อง โอ้ย เอาประตูประตู อัด
อ่ะอ่ะเอาดู
ให้เสียงเพลงมันมันลดพี่น้อง อ่ะโอ้ยก็สบายอยู่เออ เอาประตูไปนี่ อ่ะพี่น้องห้องน้ำกับมันจะเป็นประมาณนี้พี่น้องบอลเฮา เข้าห้องน้ำกับประมาณนี้แหละพี่น้องอันนี้ก็บอลอาบน้ำสองเบื้องนี่แหละก็คักอยู่พี่น้องเนาะก็เฮ็ดให้ กับบูฮูเลยพอน่าจะไปเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ยน้องใจกับบูฮูพี่น้อง อย่าให้ถึงน้ำเลยน้องบีเลย
เลย
เดี๋ยวตีนมันจะอักเสบ
สบู่เนาะพี่น้อง
ก็อาบก็ได้จะถึกตีน
สบู่ก่อนเนาะบูล้างหน้าเนาะพี่น้อง
แล้วเลยบิด
ยัง
อืม
ได้หลายแล้ว แล้วเลย
แล้วแล้วทำบุญไปที่ถึงน้ำ เออ
เอากระเป๋าใส่ ใส่ ใส่กระเป๋า
โอ้ยเราบินเนาะ
หนึ่ง
เย็นเนาะ เย็นบ่ เย็นบ่ ราชวงศ์มีเนาะ ส่งอาบน้ำ
มันพันน้ำมันก็
ไปอีก ไปอีก
มาให้ยายสัก
น้องเบนเป็นพี่น้อง เป็นยัง
ดูอีกเนาะแม่พี่น้อง
กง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 
นี่เนาะยาสีฟันเพชรไทยเนาะใส่นิดเดียวความสะอาดเนาะแม่
หาย เราจะถ่ายใช้เดียวปากก็สะอาดเลยเนาะ
เอาหน้าลูก
มีห้องน้ำก็สบายพี่น้องเลยหนาวก็ว่าหนาวกันไหนดูในห้องน้ำพี่น้อง พี่น้องตอนนั้นน้องใจกับบุขึ้นพี่น้องว่าน้องใจก็มี ห้องน้ำแล้วก็มีน้ำกินห้องน้ำ ห้องน้ำใส่แล้วก็มีเฮือนที่นางใหญ่แบบ งามๆแบบนี้พี่น้องเนาะแต่แต่ก่อนน้องเฮือนน้องคุณยายก็น้อยๆพี่น้องก็ทำแบบเฮือนรางเลยพี่น้องเนาะตอนที่เราใจมาหาพี่น้อง แบบฝนตกกานอนไม่ได้นะน้องพี่เนาะ
โดย
โดนเปียกหมดน้องใจนอนหมดเลยเปียกรัวพี่น้องก็นอนพี่น้องขมังเลยตอนนั้น ตอนวันนี้มีแม่จะดีคนอีตนพี่น้อง เฮ็ดห้องน้ำแล้วก็เฮ็ดน้ำเฮ็ดหยังพี่น้องให้น้องใจใส่ต่างๆแล้วพี่น้องแล้วขอบใจเพิ่นหลายๆเด้อ
พูด ถูแล้วหรือเปล่า
ใจมีห้องน้ำมีน้ำแต่บ่มีห้องน้ำมีแต่เฮือนกับน้ำใส่กะ กะก็แห้งแล้วพี่น้อง แต่ก็ยังมีห้องน้ำอยู่พี่น้องคนเฮ็ดให้พี่น้องต้องขอบใจเพิ่นหลายๆอีกครั้งพี่น้องเด้อลูก แล้วแล้วพี่น้อง เอาพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปน้องใจก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องน้องใจก็ตัว แค่นั้นเฮือนก็พี่น้องรักษาเฮือนก่อนพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เสียงตูพี่น้องโคตรดังเลยพี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องขออนุญาตเอาเมืองเดียวกาศด้วยพี่น้องสวัสดีพี่น้องบ๊ายบายเอาบ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบายน้องเลนนำพี่น้อง
ย แล้วสบายดีเนาะ